สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Arknights นะครับ จะเป็นคลิปแรก ที่จะมารีวิวตัวละคร เปิดเดิมด้วย น้องแมวดำนะครับ Schwarz ก็มาดูกันที่ stat กันก่อนเลยแล้วกันนะครับ ก็จะเป็นตัวละคร sniper แต่ว่า ตัวละคร sniper ที่ใช้แต้มในการ เรียกลงสนามเนี่ยสูงพอสมควรนะครับ ตัวนี้พอดีผม ได้ potential 1 ก็จะลด DP cost จากเดิมเนี่ย 20 นะครับ เหลือ 19 ถ้าได้มาเป็นตัวเปล่าๆก็จะเป็น 20 นะครับ ตัวนี้จะมีระยะยิงที่แปลกจาก sniper ตัวอื่นๆ ระยะสั้นมากนะครับอย่างที่เห็น มาดูกันที่ skill ติดตัวนะครับ หรือ talent นั่นเองนะครับ อันนี้จะพูดถึงว่ายังไม่รวมpotential นะ ก็จะเป็น เพื่อทำการโจมตีนะครับ มีโอกาส 20%ทำให้ damage ในการโจมตีเนี่ย ทำ แรงขึ้นนะครับ ไปถึง 160% เลย แล้วก็ลด defense ของเป้าหมายลงด้วย เป้าหมายเนี่ย defense จะลดลง 20%เป็นระยะเวลา 5 วินาที ก็ Crossfire อันที่ 2 นะครับ จะเป็นเมื่อมี sniper ตัวอื่นนะครับ ที่อยู่ในสนามเนี่ย จะทำให้ sniper ทุกตัวนะครับ ได้รับ ค่า attack หรือพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 8% นั่นเองนะ มาดูกันที่ skill ครับ ตัวนี้เนี่ย ถ้าไม่ใช้ skill 3 แนะนำว่าไม่ควรเอาลง เพราะ skill อื่นเนี่ย ถ้าเกิดจะใช้ skill อื่น เอา ไปใช้ sniper ตัวอื่นจะดีกว่านะครับ skill 3เนี่ยจะเป็น skill เอาไว้ล้มช้างเลยก็ว่าได้นะ โดยที่ skill 3เนี่ย จะทำให้ เปลี่ยนแปลงการยิงนะจะเป็นยิงแนวเดียวนะครับ แนวตรง ระยะ4ช่องนั่นเองครับเนี่ย four times นะครับ4ช่อง เพิ่ม ความเร็วไม่ใช่สิต้องบอกว่าทำให้ความเร็วในการโจมตีเนี่ยช้าลงนะครับ เพิ่ม interval ก็คือเพิ่มให้มันช้าลงระยะเวลาแต่ละครั้งในการโจมตีเพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้ของผมอยู่ที่ M3 นะครับ พลังโจมตีจะเพิ่มไป 180% แล้วก็ทำให้โอกาสติด เรียกว่า critical แล้วกันนะครับ ติด crit เนี่ย 100% จากเดิมเนี่ย 20% นะครับ จะทำให้โอกาสอันนี้ติดเป็น 100% นะครับ แล้วด้วยที่ความที่ยิงแรง แล้วก็มี โอกาส ทำให้ติดว่า defense ลดลงเนี่ยทำให้ยิงเจาะเกราะพวกตัว defense หนาๆได้นะครับตัว เรามาลองคิวกันในด่าน simulation เลยแล้วกัน อ่ะ เลือกเป็น skill 3นะครับ อันนี้ก็จะบอก วิธีผ่าน Simulation หรือว่า Paradox Simulation ไปเลยแล้วกันเนี่ย มาดูกัน เริ่มแรกมาก็ลง Schwarz เลยครับ
逃がしはしません。
เสร็จแล้วรอ นี่รอยาวๆออกกดเล็งหรือกดเล็งดีกว่า
彼らに帰り道などありません。
เดี๋ยวรอ ลงพายโคนนะครับ ไปที่ตำแหน่งนี้ ลงเลย
ここですか？
จากนั้นนะครับทำบล็อก3บล็อก กั้น การเดิน เฮ้ยผมลงผิดว่ะ
普段通り釘を打てば大丈夫。
ลงอันนี้ เสร็จแล้วก็ลงอันนี้นะครับ จากนั้นครับ ชื่ออะไรวะชื่อเมย์
現場
ลงเมย์ไปเลยนะครับ
一度しか警告しないのだ。
แล้วรอ ลงเวอร์มิลนะครับ
獲物の匂いが
ทางนี้รอให้ตัวโล่เดี๋ยวเดินมาถึงแล้วเปิด skill ครับ
見えていますよ。
バッテリーはまだまだ持ちますよ。
ตายอยู่นะครับ ทุกครั้งที่มีตัวโล่มาถึงเนี่ยให้เปิด skill Schwarz นะครับ
このテーザー銃の威力。
นี้ เพื่อจะได้ยิงเจาะเกราะได้นะ แต่ถ้าในกรณีที่เราไม่ทันนะ เช่นอย่างเงี้ยใช้ระเบิดช่วยได้นะครับ ถ้าเกิดมันยังไม่ทันอีกนะ
このテーザー銃。
ให้
見えていますよ。
เปิดช่องข้างบนได้นะครับ
あ。
แล้วบล็อกข้างล่างแทนเพื่อให้มอนมันเดินกลับเสร็จแล้วก็ เหมือนเดิมตามกลับเดิมนะครับ
痛くないのだ。ちょっとビリビリするだけなのだ。
แต่ตะกี้ผมเสีย บล็อกไปฟรี1อันนะ ถ้าเล่นปกติก็มันต้องไม่อุดตรงนี้ไม่งั้นมอนเดินไม่ได้มันก็จะตีบล็อกทะลุนะ
痛くないのだ。ちょっと。
この矢を見ろ。はい、この程度の価値。
普段通り釘を打てば大丈夫。
ยังมีมาอีก อันนี้น่าจะเวฟสุดท้ายแล้ว
このテーザー銃の威力見せてやるのだ。
俺に逃げないてんなら、お前らの結末は一つ。
เปิด skill ไปเลย
フリーズなのだ。
ให้มันเดินเดินไปสักพักก่อน เดินกลับมาเปิด skill อัด
見えています。
バッテリーはまだまだ持ちますよ。
เป็นอันจบ Paradox Simulation นะ ก็ตัวละครนี้เนี่ย
指示通り、一人残らず片付けました。
ไม่จำเป็นต้องไปหามาใช้นะ แต่ถ้าเกิดมีก็จะทำให้เราสู้กับตัวแบบตะเกียตัวที่เป็นโล่หนาๆได้ง่ายขึ้นนะ โดยเฉพาะ ศัตรูที่เจอบ่อยๆว่าอาจจะต้องใช้ Schwarz ช่วยเนี่ยก็จะมี เช่นโกเลมนะครับมี ไอตัวโล่หนาแบบตะเกียยิงให้เจาะได้หรือว่าบางทีก็จะเป็นด่านที่สู้กับบอสนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปรีวิวแรกนะครับ ก็ รบกวนสามารถติชมเข้ามาได้ก็จะได้รู้ว่าต้องปรับไปทางไหนนะอันนี้ก็เป็นคลิปแรกในการรีวิว ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ สวัสดีทุกคนครับ